สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนดู Pingsabs เนาะอุ้ยของถอดแมสก่อนสวัสดีค่ะ
ถึงละ
สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนดู Pingsabs เนาะวันนี้เราพาทุกคนมาที่สวน oh no มันไม่ช่วยเลย มันไม่ได้ เราพาทุกคนมาที่สวนเบญจกิตินะจ๊ะ ไม่รู้ว่าอ่านแบบนี้หรือเปล่า เห็นเขาฮิตมากันมันเป็นเฟสใหม่ เขาบอกว่าเปิดเฟสใหม่โหน่ากลัวมากเลยค่ะวันนี้ โอเค ไปข้างใน ก็คือเราเดินเข้ามาทางเข้าเลย ทางป้ายเมื่อกี้ เดินตรงไปจนสุดแล้วก็ออกประตูถึงเลยเขาบอก เฮ้ย โอเค พอดีเราทำการใช้อุปกรณ์ใหม่นะกลับด้านกล้องไง ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ ให้ดู นี่คือทางที่เราเดินมาจ้า โอ้โห ภาพต้องนิ่งมากแน่ๆเลย ถึงตรงสกายวอล์กแล้ว มันจะเป็นทาง นี่ สุดปังนะ ได้ยินเสียงฉันไหมเนี่ย นี่ค่ะทุกคนตรงนี้ ทางเข้ามานิดนึง ตรงนี้คือมุมเด็ดที่เห็นใน IG เพียบ ไปฮะ ที่เริ่มจะร้อน อุ้ยลืมใส่แว่น ขอแว่นหน่อยจ้ะอยู่ดีๆก็ไม่มีคน
ขอถ่าย
ได้ไหม
ว่าไงทุกคน
<laughs> ทุกคนซอยนี้ ซอยที่หันไปเจอ Med Park Hospital ตรงนี้คือมันดู clean อ่ะ มัน clean ดีอะเห็นไหมเพราะต้นไม้มันน้อย มันมีต้นไม้อันเดียว แล้วก็มีทองฟางสวยปัง แปะรูป
Stars shining bright above me. Breezes seem to
นี่แลนด์ ตรงนี้ทุกคนเดินมาเรื่อยๆ อ่ะ ตามฉันมา เราจะเจอตุ่มๆ น้ำที่มีตุ่มๆ ต้องถ่ายตรงนี้หนึ่งกลุ่มเลย คือแลนด์มาร์ค ไปเริ่มแคมเปญต่อ
Sycamore tree, dream a little dream of.
ทุกคนข่าวร้ายของตุ่มๆก็คือ มันหวยออกที่ทิศตะวันตกก็คือแสงมันจะเข้ามาทางนี้ ก็จะถ่ายได้เป็นย้อนแสง แนะนำให้ถ่ายเป็นรูปคั่นเอา ไอ้ตุ่มๆนี้กับตรงสะพานอันนี้ ถ่ายเป็นรูปคั่นเอา แต่ถ้ามาตอนเช้าก็ถ่ายตรงนี้ได้ สวยบัง นี่หันไปตรงนู้นเลย ตรงนี้น่าจะโอเค เพราะว่าแสงเย็นเข้ามาเลย ได้ไหมสวยไหม
มั้ง
เราลงมาข้างล่างแล้ว เมื่อกี้เราอยู่ตรงสะพาน ว่าเราอยากจะมาลอง feel แบบปิกนิกกรุบกริบ ไม่รู้ไม่ใช่หรอก เราแค่อยากลองข้างล่างบ้างว่ามีอะไร ตรงนี้เหมือนอวตารทุกคนเดินเข้าป่า สวยมาก ตรงนี้มันสวย อะไรจ๊ะ โอเคโอเคสวยมาก ข้างใต้สะพานทุกคน ใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อกี้น่าจะเห็นแล้วตอนที่เข้ามา สวยปังอุ้ยเมียง ไปถ่ายรูปต่อ ไอ้แป้งขึ้นไปแล้วจ้ะ ขึ้นไปบนภูเขาแล้วจ้ะ
Dream a little dream of. I breezes seem to whisper, love you.
Suggestion that Saturday night, sensational Double Thrill Stock Car Spectacular at 7:30 at North.
เขามีป้ายบอกอยู่เมื่อกี้ว่าห้ามเอาสัตว์เลี้ยงมา แล้วก็ห้ามปั่นจักรยานภายในสวนใหม่ แล้วก็ห้ามเล่นสเก็ตบอร์ด ทุกคนตอนเรามาถึง 4:30ยังไม่มีรถเลยนี่ 6 โมงแล้วมีรถเพียบ สรุปทริป <laughs> ไม่ใช่ทริป <laughs> สรุปการมาสวนเบญจกิติก็คือไม่ค่อยมีอะไรเลยใช่ไหม มันมีแค่สวนที่เดินแล้วก็มีคนวิ่งวิ่งมีที่ปั่นจักรยานเล็กๆน้อยๆกุบกิบแต่ว่าฝุ่นเยอะทุกคนมันไม่เหมาะกับการมาปิกนิกสักเท่าไหร่ แล้วก็ มีอะไรอีก ตรงสะพานอะสวย ถ้าเกิดเอารถจะเอารถมา มีเอามาได้ตอนเช้า เดี๋ยวขึ้นเวลาไว้ให้ แล้วก็ถ้าเกิดตอนเย็นเอาเข้าได้ตอน 4 โมงนะคะ ก็ ไว้แค่นี้ละกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ปิ๊งด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายไป